ก็วันนี้เราก็มี Oppo Reno 8T 5G อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยก็เป็นproduct
T 5G
line
ดีไซน์เป็นไงดีไซน์เป็นไง
ดีไซน์สวย
บางเบาบางเบา present ความบางหน่อย
บาง
บางเลย
เบาเบาเบา
เออ
เรียบหรูเรียบหรูดูมีเสน่ห์
ส่งอะไรมาให้เด็กนะ โอ้โห ไม่บอกกันก่อนด้วยนะ
แล้วถ้าพีพีทำบ้าง บางเลยบาง
พี่บางบาง
บางเบาเบาแบบบางแบบบางเบาเบาแบบลอย
บางเบาเบา เบาเออเรียบหรู
เรียบหรู
เรียบหรูก็
พีพีนี่แหละ
โกโก้
มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไง
มีเสน่ห์อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
เออ
จริงๆก็รุ่นนี้มันตอบโจทย์
แต่ถ้าไม่ต้องคือถ่ายด้วย Oppo Reno 8T 5G ก็คือมีเสน่ห์เลย
อันนี้รอบมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ขนาดไหนสำหรับรุ่นนี้
สุดๆครับก็จริงๆแล้ว ก็อย่างที่บอกอันแรกเลยนะบางเบา
บางเบา
ก็แน่นอนเพราะชีวิตเราทุกวันนี้มันแบบเดินทางไปด้วยความรวดเร็วไปไหนมาไหนมันต้องคล่องตัว
ครับผม
ใช่ไหม
ไม่แล้วก็ที่จริงก็มีกล้องด้วยไม่ว่าจะกล้องแบบว่าตัวใหม่ของทาง Oppo นะครับผมแล้วก็จริงๆแบบตัว
ใช่
Oppo Reno เนี่ยก็ออกมาหลายรุ่นมากๆแล้วพวกเราก็อยู่กันตั้งแต่แบบครอบครัว
ครับ
Oppo แต่ Reno 2เนาะ
ตั้งแต่สองใช่ Reno หนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มาครับ
ครับผม ก็ที่จริงแบบทุกๆรุ่นก็มีความโดดเด่นเฉพาะตัวครับผมแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็น Portrait Expert แน่นอนครับ
รุ่นนี้โดดเด่นยังไงบ้าง
ก็จริงๆในไลน์ของ Reno เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือกล้องอยู่แล้วใครจะรู้ว่ากล้องเขาเนี่ยตั้งแต่เรา
ครับ
present รุ่นนี้มาเราก็จะได้รับการ educate เรื่องกล้องตลอดว่ามันชัดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
ครับผมแล้วก็เรื่องการถ่าย Portrait เนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ด้วยพัฒนาการต่างๆเครื่องมันก็เร็วขึ้นแรงขึ้นเต็มที่ทุกอรรถรสแน่นอนครับ
ครับ
ฝากอีกทีครับสำหรับแฟนคลับแฟนๆของเรโน่ครับ
ครับผมก็ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม Oppo Reno 8T 5G นะครับผมเปิดตัวแล้ววันนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝาก Oppo Reno 8T 5G อีกทีนะครับผมยังไงก็ติดตามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าทุกๆอย่างนะครับผมที่เพจ
ครับ
Oppo Thailand ได้เลยครับ
ครับผม
อนุญาตถามถึงประกาศล่าสุดของ PP Krit Entertainment และ Billkin Entertainment
ครับผม
กับเรื่องการจัดระเบียบแฟนคลับเป็นยังไงฮะคุณถึงได้ประกาศเรื่องนี้
โยนเลยเหรอ
อยู่เลย
เขาขึ้น PP Krit Entertainment ก่อนก็ให้
พีพีก่อน
PP Krit Entertainment ตอบก่อน
อ๋อโอเคก็ที่จริงก็อย่างที่ตามประกาศแหละครับผมพวกเราสองคนก็หรือว่าทีมงานเองด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆเราแค่อยากจะจัดทุกๆอย่างให้เป็นตามระบบระเบียบมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมที่จริงสิ่งที่เราโฟกัสมากกว่าคือการที่เราไม่อยากให้คนเขาเรียกว่าคนในสถานที่นั้นๆคนรอบตัวตรงนั้นแบบได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมคือจริงเราสองคนก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบมากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเจอแบบนี้แบบว่าบ่อยขนาดไหนคะถี่ขนาดไหน
บิวกิ้นอาจจะเคยเจอกับตัวมาเนาะรอบ
จะตอน
ครับ
นั้น
ครั้งนั้น
อืม
ก็เคยมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการ ปรับความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วประกาศเนี่ยปล่อยไปเมื่อวานเนาะ
ครับผม ครับ
จากเมื่อวานที่ผมกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็แบบน่ารักมากๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ผมก็ขึ้นไม่ได้มีเหมือนกับว่าพอเราบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เหมือนกับว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่า
อืมครับ
รับฟังกันและกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันมี feedback จากคนที่รอบข้างที่มีผลกระทบมาถึงเราพอมากมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆมันก็ผมว่ามันเป็นปัญหา ทั่วไปนะหมายถึงว่าสำหรับคน ศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็อาจจะมี concern เรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกันเกี่ยวกับพื้นที่ความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยครับซึ่งหมายความว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ พื้นฐานแหละที่จริงๆแล้วหมายความว่าเราทุกคนก็ มีควรจะมีสิทธิ์ที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าสิทธิความเป็นส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยก็แต่ว่าผมว่าหมายความว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องของการที่เรา ไม่เข้าใจหรือว่าเราแบบอาจจะลืมนึกไปมากกว่ามันเป็นการผมว่าเป็นการบอกกล่าวคุยกันเหมือนคนกันเองอะไรอย่างนี้มาก
อย่างก่อนที่จะประกาศเองมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบมันรู้สึกมันรุนแรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องแบบต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะทางพีพีบ้าง
ก็ที่จริง ก็อาจจะมีบ้างครับผมอย่างเช่นแบบการที่เราแบบไปไลฟ์ที่สตูดิโออะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยจริงๆแบบพวกเราสองคนก็ไม่ได้ติดหรอกว่าจริงๆแบบเหมือนเขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบเหมือนแบบมันเป็นเรื่องของสถานที่มากกว่าที่เขาก็ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับคนจำนวนนี้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ที่จริงอยากให้ทุกๆคนแบบไม่ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดหมายความว่าแบบไม่ว่าจะเป็นแบบคนละแวกนั้นเองหรือพวกตัวเราเองด้วยทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยัง
เคยโดนแบบถึงขั้นแบบโดนถึงเนื้อถึงตัวหรือโดนความรุนแรงอะไรอย่างงี้บ้างไหม
สำหรับตัวพีไม่เคยโดนถึงขั้นแบบถึงเนื้อถึงตัวหรือว่ามีความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนที่จะออกมาแบบว่าคิดหนักไหมคะว่าแบบกลัวคนจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริง ก็คิดหนักไหมที่จริงทางทีมเราก็คิดกันพอสมควรเนาะหมายความว่าแบบจริงๆแบบเราพยายามจะชี้แจงรายละเอียดให้ได้ detail ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับผม
อย่างเวลาออกงานอะไรต่างๆเนี้ยเรามีแบบว่าข้อกำหนดมาตรการอะไรส่งให้ทางงานไหม
ครับก็จริงๆทางพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์จริงๆเราก็จะมีประกาศตารางงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงบอกรายละเอียดงานว่า งานนี้เป็นงานเปิดหรืองานปิดหรือว่าเป็นงานที่เหมือนว่าสามารถมาเจอกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทางเราก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเคลียร์แล้วก็บอกทุกๆคนให้เหมือนกับว่าจะได้เตรียมตัวกันถูกด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราสมมุติเราไม่ได้บอกว่าเป็นงานปิดแล้วทุกคนมารอเกอร์เราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยงานที่เราอยากจะเจอทุกคนเราก็อยากจะเจอทุกคนจริงๆเราก็อยากจะ
อืมครับผม
interact อยากจะทักทายอะไรเงี้ยครับผมแต่หมายถึงว่าในบางครั้ง ในพื้นที่หรือว่าในโอกาสที่มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็เราก็พยายามจะไม่สนับสนุนให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นเนาะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนรอบข้างด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างนอกอย่างที่ตามไปที่งานแล้วในชีวิตส่วนตัวใน part ที่เราอยู่ส่วนตัวเราไปไหนมาเนี่ยมันมีคนเข้ามาอย่างนี้มาหรือว่า
ก็จริงๆมันก็มีบ้างนะมีบ้างอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะมาหลายๆทางเลยครับทั้งแบบ
มีบ้าง
ตามมาเหมือน ทำเป็นเหมือนบังเอิญเจออะไรเงี้ยมันก็มีหรือว่าแบบ
ทำไมเขาทำไมเราสัมผัสได้ว่าเขาเจอ
หรือว่าแบบเหมือนแบบสมมติเดินมา
นี่ว่าพีพีทำได้แน่เลยอ่ะพีพีทำได้
อุ้ยบังเอิญจัง
ให้เล่นเลยเหรอ
เล่นสมมตินี่เป็นพีพีนี่เป็นพีพี
เล่นเลยเล่นเลย
นี่พีพี
อันนี้เป็นใครคนบังเอิญเจอ
นี่บังเอิญเจอ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้น้องบิวกิน
ไม่ใช่นี่พีพี
พี
พี่
5 4 3 2
เอามา
Action
บิวกินอ๋อพีพี
พีพี
พี่
เอามาขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เปลี่ยนตัวทันไหม
พีพี
แม่ ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
นี่คือเหตุการณ์สมบูรณ์
สมมติ
สมมติสมมติสมมติ
เหตุการณ์สมมติเหตุการณ์สมมติ
อย่างบิวกิ้นก่อนหน้านี้ที่มีแฟนคลับตามไปถึงบ้านตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะเพราะครั้งนั้น
ก็จริงๆอย่างรอบนั้นน่ะคือตามไปถึงหน้าบ้านครับแต่ว่า หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ตามไปถึงหน้าบ้านแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าผมว่าจริงๆเราก็พยายามสังเกตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วผมว่าก็ ขอบคุณทุกคนมากกว่าที่เข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าให้ความร่วมมือกับสิ่งที่เหมือนกับว่าทางเราขอความร่วมมืออะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่า
แล้ว ถ้าในสิ่งที่เราเตือนไปแล้วถ้าเขายังไม่ปฏิบัติตามเราจะดำเนินการกฎหมายเลยไหมอ่ะ
ก็ อาจจะต้องดูเป็นรายกรณีไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการคุกคามที่
อืมครับ
ไม่ได้ทำด้วยความประสงค์ดีอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ มีการอาจจะไปถึงเรื่องนั้นเลย
แต่ล่าสุดที่ออกมานี่ก็คือโอเคนะทุกคน
ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารักมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายรูปแบบเนาะทั้งการแบบ
ใช่ไหม
อย่างพีพีก็จะเคยเจอแบบใน Twitter หรือว่าในแบบการทักมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างผมเงี้ยล่าสุดคุณพ่อมาคุยว่าเอ้ยมีคนทักมาแบบพูดจาผมว่ามันก็แบบมาทุกๆทางแล้วก็มาหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันยิ่งทำให้เราเหมือนแบบไม่เป็นตัวเองไหมเวลาต้องออกไปสถานที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
หรือต้องมีการปลอมตัว
ผมว่ามันก็มีบ้างนะเอาจริง
อุ้ยปลอมตัวเหรอ
ดีว่าบิวกิ้นทำได้
ปลอมตัว
ใช่อ่ะ
แต่บิว
สมมตินี่แบบ
อ่ะ
สมมติว่าใครดี
ปลอมตัว
สมมตินี่เป็นคนเดินมาเจอ
เออ
อ่ะเธอ
เธอปลอมตัวแล้ว
ใครปลอมตัวอ่ะ
บิวกิ้นปลอมตัวอยู่
ต้องพูดฮะ
แล้วคุณนะ
เออฮะ
ต้องพูดฮะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
อันนั้นมันดูบุษยา
เออ
อ่ะ
มันเคยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราไม่
ครับ
joy กับการออกไปแบบเดินห้างตามสถานที่ทั่วไปเลยอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆ ก็มีเนาะมีแหละหมายถึงว่า
ก็มีบางครั้งครับผมที่เรารู้สึกว่าจริงๆแบบเหมือนบางครั้งเราไปกับครอบครัวบ้างหรือว่าเราไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเวลาพักผ่อนเราเลยอยากจะแบบพักผ่อนจริงๆเหมือนใช้เวลากับคนเหล่านั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจทุกคนนะครับทุกเข้าใจจริงๆว่าจริงๆแบบบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบทุกคนแบบ
ครับ ใช่
support เราหรือว่าแบบมา interact อะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่บางครั้งอันนี้ก็ด้วยเจตนาที่ดีใช่ไหมครับแต่บางคนแบบที่ตามด้วยแบบ ด้วยการที่แบบอยากจะตามจริงๆอยากจะแบบแอบตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออขอพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ของเราแล้วกันนะครับผมให้แบบเราได้ใช้ชีวิตกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าบังเอิญเจอจริงๆต้องแสดงอาการยังไงคะ
อืม
ก็จริงๆผมว่าจริงๆแล้วว่าขอถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่าสมมติว่า
แต่ละครอีกแล้ว
อยู่กิน
เจอแล้วจะขอถ่ายรูปแล้วหมายถึงว่า
ทีวี
ในกรณีที่หมายถึงว่าบางคนเข้ามาขอถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วทางบริษัทก็มีเหมือนกับว่ามาตรการอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วบางทีเราไม่สามารถ ให้ถ่ายกันได้ทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีด้วยเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้
ซองทำไปซอง
การที่เราให้เลือกปฏิบัติกับใครมันอาจจะทำให้มันเซนซิทีฟกับ บางคนอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าในโอกาสที่มันเป็นช่วงเวลาทำงานหรือช่วงเวลาที่มันเร่งรีบอะไรเงี้ยก็อาจจะหรือว่าช่วงเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ให้ขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในจริงๆแล้วอ่ะสมมุติว่า บางทีอ่ะเดินมาแบบคุยกันดีๆแบบขอถ่ายรูปหน่อยขอแบบคุยกันก่อนอะไรเงี้ยหรือแต่ถ้าแอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันผมว่ามัน
ก็ได้
เนาะ
ก็ เหมือนละเมิดเรานิดนึงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งเราไม่ได้อยู่ ในสภาพที่พร้อมใช่อะไรเงี้ย
เอามาอีกเรื่องหนึ่ง KV ได้เห็นกันแล้วเพลงใหม่ของพีพี
ครับผม
ปล่อยออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ชื่อเพลงว่าลังเลนะครับ
อ่า
ก็แบบสับสนอะไรเงี้ย
ลังเลเรื่องอะไรลังเลเรื่องอะไร
ลังเลนี่
ลังเลนี่
เรื่องความรัก
ถ้าในเพลงก็คือเรื่องความรักอะไรเงี้ยถ้าในเพลงก็แบบเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ย
เออ
ใบ้หน่อยสิใบ้หน่อย
ก็แบบลังเลเพราะว่าแบบ ใจฉันกำลังเซเพราะเธออะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้เซทำอะไรเมื่อกี้เซเมื่อกี้เซ
ฮะอะไรนะ
เซ
รองเท้ามันสูงมันก็มีลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
ทำไมเลือกจะปล่อยวันที่15 กุมภาพันธ์ มีความหมายเลยไหม
ก็ที่จริงก็เป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบใกล้ๆวาเลนไทน์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ก็รู้สึกพอมันเป็นเพลงรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะปล่อยแบบในช่วงแบบเดือนแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ spoil พระเอก MV
พระเอก MV เหรอครับ
เป็นยังไงบ้าง
พี่เล่นคนเดียว MV นี่พี่เล่นคนเดียว
ชื่อที่เรา
spoil โดยไม่เอ่ยชื่อเหรอครับ
พิเศษยังไงพระเอก MV คนนี้
สุดยอดไหมคนนี้สุดยอดไหม
เลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
คนนี้เหรอฮะ
ถามพี่นิชาแล้ว
บิวกิ้นเลิกลักไปเลิกลักมา
ถ้าพีพีตอบน้อยก็ต้องไปโทษคุณบีนิชา
ชา
spoil พระเอก MV เหรอครับ
ใบ้หน่อยใบ้หน่อย
เขาก็น่ารัก เขาขาวอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
ผมถอยแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดอย่างนี้
ไม่ก็แบบเขาก็น่ารักเป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่ แค่นี้กัน
เป็นพี่ตัวขาวๆมี
เป็นพี่ตัวขาว
เพลงนี้ได้กับความพิเศษในเรื่องของวันแห่งความรักช่วงเทศกาลความรักมันมีความพิเศษอย่างอื่นอีกไหมพี่พี
ก็ที่จริงพี่ว่าใน MV อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมมันเป็น mood and tone ใหม่จริงๆที่พี่ไม่เคยทำเลยปกติเราก็จะทำเป็นแนวแบบเป็นแบบ mood หรือว่าเป็นแบบ
แฟชั่นฟิล์ม
แฟชั่นฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเล่าเป็นเรื่องราวครับผมก็เป็นครั้งแรกใน MV พี่เลยที่แบบได้เล่าเป็นเรื่องราวไป
challenge มาไหมคะ
อาจจะมี challenge มาไหมคะ
ก็พี่ก็หนูก็บอกรอติดตาม เมื่อกี้ก็ spoil แบบทางท่อนไปแล้ว อะไรนะครับ
แต่กลับมาทวงบัลลังก์แน่นอน
ผมไม่ขนาดนั้น ก็แบบ ก็เป็นเพลงแบบอีกเพลงหนึ่งเป็นแบบอีก mood and tone หนึ่งที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นพีทำครับ
โอเค
พี่พีกำลังจะบินไปงาน fashion week ที่ฝรั่งเศสด้วยใช่ไหม
อ๋อครับผมก็ได้จริงบินไปคืนนี้ครับ
ตอนนี้มีแรงบันดาลใจยังไงเกี่ยวกับงาน
ก็ที่จริงเหมือนโชว์นี้ก็เพิ่งติดต่อเรามาเมื่อประมาณแบบใกล้ๆนี่แหละครับผม 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่า พอคิวเราได้ด้วยเราเคลียร์ทุกอย่างได้ ก็ไปร่วมงานนะผมก็ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง passion หนึ่งของพี่เหมือนกันที่พี่รู้สึกว่าแบบเราไปเราเหมือนได้ fulfill บางอย่าง ในตัวเราด้วยอะไรเงี้ยในความชอบของเราอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือการไปร่วมงานอย่างเดียวไม่ได้มีโชว์มีอะไร
ก็ที่จริงก็ไปดูโชว์อย่างเดียวเลยครับผม1โชว์แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเลย
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ insert จ้า